น้อง
พี่ รีแอค
เรีย ก จี
วันนี้วันของพี่อีกแล
วันไหน้
ว เซอร์ไพรส์มากวันนี้
แหมมีอะไรใหม่
เห็นน้องโฟร์ท น้องโฟร์ทของเรา ปล่อยเพลงมาใหม่ แบบว่าแบบ
เพลง
ห้าชั่วโมงที่แล้วเลย ตอนที่เราอัดคลิปอยู่นี่คือเพิ่งปล่อยมาห้าชั่วโมงที่แล้วเลย สดมากสดสดร้อนๆมาก
โฟร์โฟร์เจมินายโฟร์อะนะ
Gemini Fourth ที่เราเพิ่งดูเพลงน้องไป อ่ะ วันนี้น้องปล่อยเพลงเดี่ยวมา เรียกเพลงเดี่ยวได้ไหม
เนี่ยเป็นเฮ้ย
ไม่ใช่เพราะว่าน้อง featuring ด้วย featuring กับน้องมาเบลพิกซี
มาเบลพิกซี่
่ โอ้ปล่อยปล่อยมาสดๆร้อนๆเลย นะ ไม่ได้ดูไม่ไม่ได้ดูเลยนะ แบบไม่ได้
ยังไม่ได้แบบมีจะดู
เออไม่มีอะไรผ่านมาใน ไม่มี spoil ใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ เราก็เธอรู้จัก โฟร์อยู่แล้ว เธอรู้จักมาเบล
รู้จัก รู้จักอยู่แล้ว
ไหมรู้จักมาเบล นี่น้องชายก็แบบว่ารู้จักไอดอลผู้หญิงที่เป็นคนไทยอยู่
เราต้องรู้จักอยู่แล้วล่ะ
เอ อ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องปล่อยเพลงมาใหม่ ชื่อเพลงว่า Side to Side
Side to Side Side to Side feat มาเบลอย่างนี้
ดู
เดาจากอันนี้ก่อน เพลงแนวไหน
เอาอีกแล้ว
เดาก่อนดูไงเดา
ไม่เดาเดาไม่รู้
เดาก่อนดู
ถ้าให้เดาเดาไม่ถูก <laughs> แต่ดูจากการแต่งตัวที่แบบ เปิดมาแล้วน่าจะสายสายเต้นเออ
แบบ แบบเยอะ
สายเต้นเพลงสนุก
เพลง มีแบบแดนแดน
อืมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
หนูว่า ให้เดาหนูแบบ
ไม่เพลงเศร้าหรอก
ใช่เป็นน่าจะมีผสมฮิปฮอปนิดหน่อยเดาจากอันนี้ก่อนนะหน้าปกเพลง
หน้าปกเพลงนะ
ใช่
มาเปิดมาด้วยน่าจะเป็นหลังน้องมาเบลแหละ
<laughs> มา
เปิดจอใหญ่ อ่า ว่ะ ตั๋วคอนเสิร์ตสองสองเก้าเจ็ดพี่จำไว้นะ พี่ไปซื้อ
ซื้อหวยอ่ะ
ว่ะ
อืม
นี่ อะไรเฟียวไม่พอ
เฟียวหรือยังเฟียวไม่พอ
เปิดซับได้ไหม <laughs> ว้ายไอโฟร์ทำไมเท่จังล่ะ นี่เจ้าชู้จัด มาแคส
แค่อันเนี้ย
นะแบบโฟร์เป็นแบบว่าคน
กรรมการเหรอ
กรรมการ ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย เพลงแบบนี้ เกี่ยวกับกองถ่ายเหรอ่ะ <laughs> จีบกันในกองถ่าย
<laughs> เป็นเพลง
นี่เพลงเพลงของคนเจ้าชู้
สัมผัส
อือหือ
feel ไม่พอ
อ่า อ๋อ เอาจริงๆเพลงโฟร์อะชอบมีท่อนฮิตฮิตอะเราก็ท่าเต้นฮิตฮิตตลอดเลย ว่ะ
ไม่ไหว
อุ้ยชอบท่อนนี้ชอบท่อนนี้ ชอบเนี่ย
เสียงมันอันเนี้ย
เออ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 
ไล่ระดับเสียงอะ นี่สวยเสียง
อุ้ยสวยจัด
ไอ้ก็
ว้ายวิขอดูหน้ามาเบลหน่อย
นี่
สวยมากหน้ามาเบลสวยมาก นี่ ยายคนสวยสองคนฉันจะไม่ยอมให้น้องโฟร์โรนะ
มาเบลสวยแล
เฮ้ยมาเบล้สวยมาก
ว
น้องเขาหน้าเหมือนตุ๊กตากระเบื้องเคลือบ feel ไม่มีอยู่จริงอะ แบบ
แบบ พูดไม่ออก
สวยอ่ะเออสวย
สวย
เสียงเสียงเล็กนะเสียงดีเนาะ
สิ่งนี้สิ่งดีแล้วขาวแบบ
อืม แล้วแบบเคยฟังเพลงพิกซี่แบบ หลายๆเพลงพันๆนะคือแบบเพลงเขาจึ้งจริงถ้าแบบแล้วดูแบบในแบบ
อ่า จึง ท่าเต้นอะไรพวกนี้
รายกงรายการแบบว่าที่แบบรวมอะที่คอนรวมอะไรแบบเนี้ยที่เลื่อนผ่านใน
อ่า
TikTok อะไรแบบเนี้ยอืมสวยอะ นี่เขาก็จะประชันกันปะประชันความ ประชันความสวยกัน
<laughs>
<laughs> จะไม่ยอมให้น้องโพส หล่อหล่อน้องเท่น้องเท่น้องเท่ขนาดนี้แล้วจะมาให้น้องเท่ได้ไง
ซ้าย
ว้ายเหมือนเพลงฝรั่งเลย คือแบบ อินเตอร์ นะ
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
อ๋อ
เนี่ย นี่แหละ นี่แหละ ป่ะ นี่ลองได้ละ <laughs> มีเนื้ออยู่
หนูหนูกำลังคิดอยู่มันเป็นเพลงแบบแนวๆจะมีเพลงหนึ่ง สมัยว่าประมาณ สี่ห้าปีที่แล้วที่มันฮิตอะ
เฮ้ย ดูเพลงเหมือนเพลงอะไรวะ
ที่มันฮิตที่
อืม นึกไม่ออกแต่รู้สึกแต่มันคุ้น feel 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 อ่ะ
ฟิลฟิลมัน มันจะเป็นเพลงแบบไอ อันนี้
ชอบอะชอบท่านะเสียง นี่ไป อืม
นี่ท่าเต้นจะเป็นท่าเต้น
เอ้ย นี่ มา แล้วเพลงนี้จะต้องมี challenge แน่ๆเลย
ใช่
ไม่ challenge ต้องเต็ม TikTok แน่ๆเลย
เนี่ยอันนี้จะเป็นท่อนฮุกติดหูอะ
เออ สวยหล่อเท่กันมาก นี่เอาว่า
อืม
เฮ้ยประชันกันเลย เฮ้ย
ฟังท่อนฮุกอีกรอบ
นี่ สวยแข่งกันเลยนะจ๊ะ ไม่ยอมไม่ยอม
มาฟังท่อนฮุกอีกรอบ
อ่ะอ่ะอ่ะ ชอบชอบไอ้ท่อนนั้นอ่ะ
อืม เราดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบชอบชอบอ่ะ
จะเป็นแบบ ไล่ไล่ระดับขึ้นอ่ะ
เออ ยังไง skill เต้นน้องโฟร์แบบ จึ้งขึ้นทุกวัน อันนี้แบบไม่ได้เน้นหนักเต้นนะ แบบชิวๆนะ เก่งมาก
ดีทั้งคู่
ใช่สวยทั้งคู่ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเก่งทั้งคู่เลย อู้สวยมากภาพนี้แบบออกแบบสวยมาก เท่เท่แบบเท่มาก
อะไรตอนไทยไหม
โฟร์
ไม่มีแล้วโอเค
น้องโฟร์
มา
ไม่มีไม่มีเอ่อ แบบเพราะว่ามันเพิ่งออกเลย
ยังไม่มี
คงจะมี
แดน
ใช่เป็นเพลงของการแบบ
เวอร์ชัน
จีบแบบว่าแบบจีบจีบอะ <laughs> จีบจีบ
เออจะเป็นเพลงแนวจีบมาดูจากเนี้ย
อ่ะเธอลองวิเคราะห์สิฉันพูดไม่ถูกอะ
ใกล้ถึงขนาดนี้ feel หรือยังสำหรับฉันยัง feel ไม่พอ
ในท้าทายออกแนวท้าทายกันปะฮะ
ใกล้กระดีดให้ตรงหัวใจ
เออเป็น feel แบบเพลงนะท้าทายกันตัวแม่ตัวพ่อก็ท้าทายกันอะไรแบบเนี้ยเออ แบบตัวแรงทั้งคู่อะ
We become to someone
เออแบบว่ามาไฟ
เข้ามาหาสิ
อะไรบอกไม่ถูก <laughs> เฮ้ยเพลงน้องพอเนาะ
<laughs> เพลงพอเป็นเพลงติดหู
ใช่น้องโฟร์แบบน้องโฟร์ร้องเพลงเพราะอยู่แล้วก็จึ้งไปใหญ่
แต่พอมา feat กับมาเบลด้วยเสียง
โอ้โห ลงตัวมาก
นี้
สุดยอด อยากไปดูเพลงพิกซี่ต่อเลย <laughs> เนาะ ถ้าวงแบบมีแบบ เดี๋ยวเราลงคิวมาเบลเอ้ยลงคิวพิกซี่ไว้
พิกซี่
<laughs> เราไปพาไปไปดูเพลงพิกซี่
น่าจะเคยเปิดฟังผ่านๆมาเยอะ
แล้วพี่บอกโอ้ มีฟังเยอะใน TikTok กับเพลงโอ้เขามีชอบมีท่อนแบบไวรัล
แต่
เพลงที่อะไรอะที่ใช้พัดอะพี่เห็นอะ
ฮัจู
เออ อยากไปดู เอ็ม วี ไม่เคยดู เอ็ม วี นะ เห็นแต่แบบ
หนูยังหนูยังไม่เคยดูมี
เออเราไปดูเดี๋ยวเราหาเวลาไปดูพิกซี่มากเมื่อกี้น้องโฟร์น้องโฟร์วันนี้ดูน้องโฟร์ไปน้องโฟร์ไปนี่ พูดถึงน้องโฟร์ดีกว่า <laughs> เป็นยังไง
เป็นยังไงเสียงเขาดีอยู่แล้วตั้งแต่ฟังจากรอบที่แล้ว
เพ อ่า
เนื้อเพลงจะเป็นเพลงมันติดสำหรับหนูเพลงเนี้ยมันติดหูแล้วมันแบบ
อ่า
ไว้
ใช่
ไว้ feel มัน
อ่ะ รอบนี้เธอได้เห็นน้องเต้นด้วยเพราะว่ารอบที่แล้วน้องไม่ได้เต้นนะเพลงนี้เธอเป็นไงน้องก็
เคยที่เราฟัง
เคยน้องไม่ได้ร้องได้อย่างเดียวน้องเต้นได้ด้วย
เต้นได้
น่ารักน้องหน้าตาน่ารักแล้วก็ เนาะ คือน้องอะ ลุคไหนก็เอาอยู่หมดอะโฟร์อะเธอพี่แบบพี่แบบอยากจะเปิดภาพแบบ
อยู่
น้องแบบ แฟชั่นแบบเหมือนแบบเป็น fashionista แบบว่าเต้นได้ร้องได้
แล้วก็
แสดงได้
แสดงได้
น้อง ครบแล้วน้องเก่งมากน้องทำได้หลายอย่างมากน่ารักเลย โฟร์อะเดี๋ยวมีเพลงใหม่ๆเพลงใหม่ๆออกมาอีกเดี๋ยวเราก็จะดู
ดูอีก
ดูอีก เพราะน้องโฟร์ปล่อยเพลงต่อไปได้เลยลูก
ตอนที่ติดหูของพี่ก็จะเป็นอันนี้เนาะ
ใช่มันเสียงมันแบบว่ายังไงอะไม่รู้อะไอ
เสียงเสียงมันจะมันจะ
มัน ขึ้นมาอย่างเงี้ยชอบอะ
มันจะแบบ เบาๆแล้วเสียงมันจะไล่ระดับขึ้น
เออมันมันคืออะไรไม่รู้อะมันแต่ว่ามัน มันติดหูมันชอบมันเพราะดี
หนูก็ชอบท่อนท่อนแบบนั้นเนี่ย่
เออ ใช
ถ้าเป็นแบบในเพลง
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวรอดู challenge ของเดี๋ยวคนจะมาเดี๋ยวต้องดูคนมาเล่น challenge แน่ๆเลย
มีเดี๋ยวต้องมี challenge แน่
ว่า ได้มีท่าเห็นแล้วเราว่ามีท่าฮิตฮิตเลยไอ้ท่อนฮิตฮิตเลย ไป วันนี้เราก็ ดีใจมาก
ดีมาก
ที่ได้ดูแบบเพลงน้องแบบเร็วขนาดนี้
แบบ
เอ๊ะเป็นไงล่ะ
อ่าชั่วโมงที่แล้วเลย
เราเป็นคนแบบว่า
ช่วงนี้ทันช่วงนี้ทันนะ
ช่วงนี้ทันช่วงนี้อัปเดตอะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่มาดูน้องโฟร์กับเรา ก็อย่าลืมเพลง Side to Side Side to Side
เพลง ใสไป <laughs> ติดสับติดสับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ขอบคุณทุกคนที่มาดูเพลง Side to Side ของน้องโฟร์
ใสใส
featuring กับมาเบล
พิกซี่
พิกซี่อย่าลืมไปดูนั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก อย่าลืมมากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆบ๊ายบาย